เมนูไข่ไข่ที่ดูเหมือนจะธรรมดาธรรมดา แต่วันนี้มาแบบไม่ธรรมดา เพราะเรามาพร้อมกับเมนูไข่ผัดกิมจิ เตรียมกิมจิแตงกวาและกิมจิเห็ดเข็มทองที่เหลืออยู่ในตู้เย็น พร้อมหยิบไข่ไก่ออกมาด้วยนะสองฟอง พร้อมต้นหอมซอยหนึ่งต้น ตามด้วยโชยุอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันงาอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายแดงอีกสักหนึ่งช้อนชา และงาขาวคั่วไว้สำหรับโรยหน้า อันดับแรกเรามาเริ่มหั่นกิมจิเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำกัน จะใช้มีดหรือกรรไกรก็แล้วแต่สะดวกเลย ต่อมาก็ตีไข่ไก่สองฟองให้เข้ากัน จากนั้นตั้งกระทะรอให้น้ำมันเดือด แล้วเทไข่ลงไปผัดเลย พอไข่เริ่มแห้ง ก็ใส่กิมจิลงไปได้เลย ผัดให้เข้ากันสักพัก ปรุงรสด้วยโชยุ น้ำมันงา แล้วก็น้ำตาลทรายที่เตรียมไว้ ผัดต่อให้ทุกอย่างเข้ากัน จากนั้นลองชิมดูนะว่าได้รสชาติตามที่ต้องการหรือยัง เมื่อได้รสชาติที่ต้องการแล้วก็สามารถตักใส่จานโรยด้วยต้นหอมซอยและงาขาวคั่วอีกนิดหน่อยเพื่อความสวยงาม แล้วนำเสิร์ฟพร้อมข้าวสวยร้อนๆทานได้เลย เป็นเมนูที่ทำง่ายใช่ไหมล่ะ ดูเหมือนธรรมดาแต่ความอร่อยไม่ธรรมดานะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย